อะไรคือเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนหลงรักคุณ ที่เลือกกองที่1นะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีนะคะ รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ดูภายนอกแล้วดูมีมาดนะคะ เสน่ห์ของคุณนะคะ ดูเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนอ่อนโยนในขณะเดียวกันนะคะ ใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง มีความสุขในแบบที่คุณเป็น อะไรที่ไม่ดีนะคะ คุณสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบายมุขต่างๆ บุหรี่ การพนันต่างๆนะคะ คุณไม่เอาเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ ภายนอกนะคะ ดูอาจจะไม่ได้ชอบสุงสิงกับใครนะคะ อาจจะชอบอยู่คนเดียวนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นเดอะสตาร์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเยียวยาจิตใจผู้คนได้นะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาได้นะคะ คุณชอบพัฒนาตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นคนที่ชอบฝึกฝนตัวเองนะคะ คุณมองโลกในแง่ดี หรือว่าคุณมีความหวังกับชีวิตนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีเกราะป้องกันตัวของคุณเองนะคะ คุณอาจจะมีมาตรฐานของคุณนะคะ ผู้คนอาจจะเข้าถึงคุณได้ยากนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ดูดีนะคะ มีเซ็กแอปเพีลสูงนะคะ ผู้คนมักจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นนะคะ คุณอาจจะรักตัวเอง ดูแลตัวเองดี แต่งกายดีนะคะ มีแรงดึงดูดนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวเป็นนะคะ มีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ตรงต่อผู้คนที่ได้พบเห็นคุณในครั้งแรกที่เจอนะคะ อะไรคือเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนหลงรักคุณ คุณอาจจะเป็นคนยิ้มเก่งนะคะ เล่นดนตรีเป็นนะคะ มีอารมณ์สุนทรีนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัว คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ หากคุณมีคู่รักนะคะ คุณก็จะเป็นคู่รักที่ดีนะคะ อยู่เคียงข้างอีกฝ่ายหนึ่งให้กำลังใจส่งเสริมซึ่งกันและกัน หากคุณมีปัญหาหรือว่าคุณประสบปัญหาในชีวิต คุณจะไม่ทิ้งคนที่อยู่รอบข้างคุณ คุณจะจูงมือคนรอบข้างคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณจะเป็นพี่น้อง ญาติ หรือว่าเพื่อนนะคะ หรือว่าแม้แต่คู่รักนะคะ คุณจะสามารถจับมือคนที่อยู่รอบข้างคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ คุณจะไม่เอาตัวรอดคนเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ มี balance ชีวิตนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดี คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ รักความก้าวหน้า คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ หากทำอะไรแล้วก็มีความจริงจัง คุณเป็นคนที่มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น หากทำอะไรแล้ว คุณมักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ ทำด้วยความรัก ทำด้วยความตั้งใจ คุณเป็นคนที่ชอบบริจาคสิ่งของหรือว่าบริจาคเงินนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คน ชอบแบ่งปัน คุณเป็นคนที่ไม่ชอบยอมแพ้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบแข่งขัน มีจิตใจเป็นนักสู้นะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ หรือว่าคิดเยอะ หรือว่ามีระเบียบแบบแผนในการทำงาน มีขั้นตอนในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ